เอาเนี่ย โอ้โห
เอาลูกไอ้เสมมานี่
คืออันแค่นอกเบิ้งคลองนี่แหละโอ
แปด้ แปดแปด
นะเบิ้งตอนเยินมา อ่ามาจากไหนเนี่ย
แก้วเคยมาออกเคยมาออกมาแล้วคันหนึ่ง
อ๋อสระแก้วบ้านเฮาป่ะ อ๋อเคยมาออกแล้วคันหนึ่งเนาะ คนอันนั้นอ้ายนี่น้องปะเนี่ยโอ้
ไอ้กับน้อง
ไล่กันเลยห่างกันเลยปีนึงปะ
ปีสองปีครับ
สองปี
อ๋อสองปีนะนะเบิ้งตอนเดียวคนซื้อเฮ็ดอาชีพอยู่
เลเลเรียกเซลหน่อย
แฟนคนซื้อ
อ๋อแฟนคนซื้อเขาเฮ็ดอาชีพอยู่
โรงงาน
เฮ็ดงานโรงงานเนาะได้เฮ็ดได้จากเดือนละ
ปีกว่าแล้ว
ปีกว่านะมีพอสินเชื่อมีติดเครดิตมีปะ ต้องถามเขาเนาะได้เดี๋ยวได้ เดี๋ยวคุยกับแฟน
กินข้าวกินปลากันยังเนาะ
กินข้าวยังนั่งมั้ยกินข้าวกันยัง
ดูแล้ว
เหรอเราจะเรียกเขาเที่ยงนะ <laughs> เอาอันไหนสุดหล่อโอ้โหเหมือนไอ้เสียมากเลยเดินมาแล้วท้องออกออกข้างหน้านี่เหมือนกันเปียบเลย <laughs> เดินมาแล้วท้องออกข้างหน้าก่อนเนี่ย เหมือนไอ้เสียมเปียบเลย <laughs> มันเขี้ยว <laughs> เดี๋ยวให้เซลล์ดูแลด้วยเดี๋ยวพายางรถเนาะเอาตอนเดียว
ครับ
ออกไปเล่นงานวะ เล่นงานเนาะ หาคนประมาณบาท
เอาสบายสบายหน่อย
หกพันเจ็ดพันวะอ่าประมาณนั้นนะหนึ่งจุดเก้าก็มีดีแม็กสองพันห้าก็มีหรือรีโม่สองพันสี่ก็มี
เอาเป็นดีแม็กดีกว่า
ดีแม็กดีกว่าเนาะ
สองพันห้า
อ่าได้ได้ได้ไปเชื่อมาหลังดูแล
ไม่ไงปานนี่ยังกินนมอยู่บ่นี่
คนไหนนมคนไหนคนนี้หรือคนนี้
นั่นนี่จ้ะ
โอ้ดูว่าคนนี้คนนี้โซกินเร็วนี่โซกินเร็วมันยืดแล้วเนี่ย
นี่กับว่าท่านเศร้าอยู่
โอ้ หาดูค่ะเบิ้งดูรถไอเซลเจี๊ยบ
ครับ สวัสดีครับผม
ตอนเดียวผ่อนหกเจ็ดพันเบาๆขึ้นหนึ่งจุดเก้าก็มีหนึ่งจุดเก้าเทียบเลย
สนใจรุ่นไหนครับ
นะหรือรีโม่ก็ได้
ขายก็มีนะ ครับ
นะโอเคครับนะเป็นตาฮักแห้ง <laughs> เดี๋ยวให้เซลพาเบิ้งงานมึงรถ
มันหอน
นะเปิดทุกวันไอ้เสมรถซิ่งเปิดให้บริการทุกวันนะชั่วโมงนี้หนึ่งในตองอูประเทศไทยเลย
อืม
เข้ามาเดี๋ยวเลี้ยงข้าวเที่ยงอีกซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ
อืม
น้ำไหม
ไม่มีเงินจองไม่มีเงินดาวทำสัญญาทั่วไทยส่งรถฟรีทั่วไทยครับผมนะพิมพ์คำว่าโคตรสุดนะเมื่อนี้ไปแล้วผมสุดสวัสดีครับ
โคตรสุด